หืม ครับ ทำไมเป็นงั้น
ท่านประธานที่เคารพ กระผมจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร บัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีคลังนะครับที่ได้กรุณา ให้ความกระจ่างในบางประเด็น แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทีมไทยแลนด์ ซึ่งก็เชื่อว่าท่านก็พยายามทำหน้าที่ อย่างเต็มที่ ภายใต้ศักยภาพที่ที่มี แล้วก็หวังว่า ประเทศไทยจะได้รับข่าวดีเช่นเดียวกับที่ท่านหวัง ความจริง เรื่องภาษีทรัมป์เราเคยพูดกันมาแล้ว ครั้งหนึ่งเมื่อวันที่เก้าเมษายนปีนี้ครับสามเดือนเศษที่ผ่านมา แต่ที่ต้องมาพูดกันอีกครั้งก็เพราะว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ และสำคัญยิ่งไปกว่านี้ก็คือตลาดสหรัฐอเมริกามีความสำคัญกับประเทศไทยเป็นอย่างยิ่ง อย่างน้อยที่สุดถ้าเราไปดูตัวเลข ปีที่แล้วทั้งปี ประเทศไทยส่งออก ไปสหรัฐอเมริกาคิดเป็นสัดส่วนที่เราส่งไปทั้งหมดต่อโลกนะครับส่งไปโลก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นตลาดอเมริกาถึง สิบแปดจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เกือบจะเรียกได้ว่าหนึ่งในห้าของยอดส่งออกทั้งหมด เราสามารถทำเงินเข้าประเทศจากการส่งออกไปสหรัฐอเมริกาเป็นเงินไทยเนี่ยถึง หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาท แล้วเราได้ดุลการค้าสหรัฐมหาศาล คิดเป็นเงินไทยที่เราได้ดุลเนี่ย หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาท นี่คือความสำคัญของตลาดสหรัฐอเมริกาที่เราจะทิ้งไม่ได้ และการเจรจาภาษีก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ อย่างไรก็ตามผมขอใช้เวลาตรงนี้สั้นๆนะครับที่จะพูดในห้าประเด็น โดยจะพยายามที่จะไม่ให้ซ้ำกับเพื่อนสมาชิกยกเว้นในประเด็นที่มีความจำเป็น ประเด็นแรกก็คือ ผมเห็นด้วยกับท่านรัฐมนตรีคลัง ที่ท่านบอกเมื่อสักครู่ว่า ประเด็นเรื่องภาษีทรัมป์นั้น เป็นแค่ ปัญหา ส่วนหนึ่ง หรือแค่ ปัญหาบางส่วน แต่ท่านพูดในมุมที่ บอกว่าเป็นปัญหาบางส่วนในเรื่องของการเกษตรและการค้าแต่ความจริงผม มีความเห็นขยายความไปกว่านั้นด้วย ว่าปัญหาภาษีทรัมป์นั้น ไม่ใช่ปัญหาทั้งหมดของประเทศปัจจุบัน และไม่ใช่ปัญหาทั้งหมดของรัฐบาล แต่เป็นแค่หนึ่งในหลายๆปัญหาที่รัฐบาลกำลังเผชิญ ซึ่งรัฐบาลจะต้องเร่งในการแก้ปัญหาไปพร้อมๆกัน โดย ประเด็นสำคัญที่สุดก็คือจะต้องใช้สมาธิ อย่างสูงในการแก้ปัญหา เพราะขณะนี้ต้องยอมรับว่ารัฐบาลกำลังจะเผชิญปัญหาทั้งทางการเมืองเศรษฐกิจสังคมและความมั่นคง ทางการเมืองต้องยอมรับว่ารัฐบาลกำลังเผชิญปัญหาเสถียรภาพของ รัฐบาลและกำลังลามไปถึงความชอบธรรมอันนี้คือสิ่งที่รัฐบาลต้องเร่ง ในเรื่องการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหา จี ดี พี โตต่ำที่ท่านรัฐมนตรีคลังก็ทราบโจทย์อยู่แล้วอันนี้ต้องเร่งแก้ปัญหาครับแม้ว่าวันสองวันนี้กระทรวงคลังจะออกมาแถลงว่า จี ดี พี มีแนวโน้มจะดีขึ้น ตั้งเป้าไว้ปี หกแปด สามเปอร์เซ็นต์ อาจจะขยับไปได้ แม้ไม่ถึงสามก็จะไป สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่หลายสำนักก็ยังคิดว่ามันคงได้สัก สองเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าไป สองจุดสอง ก็ยังไม่ถึงสามตามเป้าหมายอยู่ดีอันนี้จึงเป็นโจทย์ข้อใหญ่ที่รัฐบาลจะต้องเร่งแก้ปัญหา รวมทั้งปัญหาหนี้สินครัวเรือนที่ประชาชนคนไทยรายได้ ลบรายจ่ายแล้วไม่เหลือพอใช้หนี้ รวมทั้งปัญหาในเรื่องของสังคม ปัญหายาเสพติดปัญหาสแกมเมอร์และยังมีปัญหาความมั่นคงซ้ำซ้อนเข้ามาเรื่องชายแดนไทยกัมพูชา ผมนำเรื่องนี้มากราบเรียนเพื่อจะบอกว่าทรัมป์หรือภาษีทรัมป์เป็นแค่ส่วนหนึ่งของปัญหาที่รัฐบาลกำลังเผชิญ สิ่งที่ต้องการบอกรัฐบาลก็แต่เพียงว่ารัฐบาลต้องใช้สมาธิอย่างสูง ในการแก้ปัญหาและสำคัญไปกว่านั้นก็คือจะต้องหลีกเลี่ยงการสร้างปัญหาเพิ่ม เพื่อให้รัฐบาลได้มีเวลาและสมาธิในการแก้ปัญหาให้กับประเทศของเราต่อไป ประเด็นที่สองที่ขออนุญาตที่จะเรียนกับท่านประธานก็คือ ปัญหาภาษีทรัมป์ เป็นปัญหาที่มีความสลับซับซ้อนมากขึ้นครับ ไม่ใช่แค่มิติทางด้านการค้าระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกาแต่เพียงเท่านั้น แต่ได้ถูกนำมาผูกโยงกับปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ และปัญหาสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนและโลก แล้วก็ไปไกลถึงขั้นบังคับเลือกข้าง ทำไมผมกราบเรียนอย่างนี้ ผมกราบเรียนอย่างนี้ก็เพราะว่าชัดเจนสำหรับนโยบายของสหรัฐ America First ซึ่งชัดเจนว่าสหรัฐอเมริกาต้องมาก่อน ผลประโยชน์ของสหรัฐต้องเป็นที่หนึ่งนี่คือสิ่งที่ทรัมป์ประกาศ ขณะเดียวกันก็ไม่ได้ประกาศแต่ทรัมป์ จีนก็ประกาศครับ จีนประกาศตอบโต้ว่า ในเรื่องการเจรจาภาษีทรัมป์ไม่ว่าของชาติใดในโลกถ้าเจรจาแล้วกระทบผลประโยชน์ของจีนจีนจะตอบโต้โดยเด็ดขาดเท่าเทียม นี่คือปรากฏการณ์ที่ประเทศไทยของเราต้องระมัดระวังอย่างยิ่งในการสร้างสมดุล ระหว่างความสัมพันธ์ และผลประโยชน์ของไทยเอง และสหรัฐกับจีน เพราะว่าทั้งจีนทั้งสหรัฐมีความสำคัญกับเศรษฐกิจของเราเป็นอย่างยิ่ง จีน ตัวเลขการค้ากับไทย ท่านประธานทราบแล้วก็คงจะเห็นว่ามันมหาศาล เราค้ากับจีนเป็นลำดับหนึ่งของโลกนะครับไม่ได้ค้ากับสหรัฐเป็นลำดับหนึ่ง เราค้ากับจีนปีหนึ่งเนี่ย สี่ล้านล้านบาทครับ ขณะที่เราค้ากับสหรัฐ สองจุดหก ล้านล้านบาท เพราะฉะนั้นตรงนี้ จึงเป็นประเด็นที่ ต้องการชี้ให้เห็นว่าการค้าทั้งกับจีนสหรัฐ เราต้องรักษาดุลยภาพทางเศรษฐกิจ ระหว่างไทยกับสองประเทศนี้ให้ดี ประเด็นที่สามที่ขอเรียนก็คือว่า ประเด็นภาษีทรัมป์มันไปไกลถึงขนาดที่ประธานาธิบดีทรัมป์กำลังหยิบยกหรือได้หยิบยกปัญหาชายแดนไทยกัมพูชามาเป็นเงื่อนไขทับซ้อน กับการเจรจาทางการค้า นั่นก็คือประกาศว่าหากไทยกัมพูชาไม่หยุดยิง ก็จะไม่เจรจาต่อ นั่นแปลว่า ถ้าเราไม่ทำตาม ทั้งไทยทั้งกัมพูชา ไม่หยุดยิงการเจรจาภาษีทรัมป์ก็จะไม่เดินหน้าต่อถ้าทรัมป์เอาจริงนะครับ แต่แม้จะประกาศหยุดยิงก็ไม่ได้แปลว่าภาษีจะลด เป็นแค่ได้เดินหน้าเจรจาต่อเพราะทรัมป์ไม่ประกาศว่าถ้าหยุดยิงจะลดภาษี อันนี้คือความจริงที่เราต้องเข้าใจ อย่างถ่องแท้เสียก่อน อย่างไรก็ตาม แม้เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าผู้ที่เชี่ยวชาญในวงการการเมือง ระหว่างประเทศเนี่ยเข้าใจดีว่าที่ทรัมป์ กำลังเข้ามามีบทบาทเรื่องปัญหาชายแดนไทยกัมพูชานั้น ก็เพราะส่วนหนึ่งมีการวิเคราะห์ว่าต้องการที่จะทำเรคคอร์ด หรือสร้างผลงานในเรื่องของการ ขอรับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ แต่ถึงจะจริงหรือไม่จริงก็ตามเราต้องยอมรับว่ามาถึงวันนี้เราปฏิเสธไม่ได้ว่า ประธานาธิบดีทรัมป์กำลังเอามิติความมั่นคงมาผูกกับมิติการค้าอย่างชัดเจน ซึ่งผลที่จะตามมาก็คือ ทำให้รัฐบาลไทย แก้โจทย์ยากขึ้น เพราะแทนที่จะแก้โจทย์ความมั่นคงเดี่ยวๆแก้โจทย์การค้าเดี่ยวๆ ต้องเอาโจทย์ความมั่นคงกับการค้ามาผูกกันแล้วก็แก้ไปพร้อมๆกัน ทั้งปัญหาเศรษฐกิจและปัญหาอธิปไตย นอกจากนั้น สิ่งที่ขออนุญาตที่จะเรียนก็คือว่า อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องภาษีทรัมป์โดยตรงแต่ขอแวะนิดเถอะครับท่านประธาน เรื่องปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาที่เรากำลังมีปัญหารบกัน ขอพูดฝากรัฐบาล ให้ได้ตระหนัก และเร่งแก้ปัญหา ว่าแม้ ประเทศไทยของเราจะชนะสงครามสู้รบ ด้วยศักยภาพของกองทัพและการเสียสละของ ทหารหาญของไทย แต่ต้องยอมรับความจริงว่าขณะนี้ เรากำลังเพลี่ยงพล้ำ สองสงคราม คือหนึ่งสงครามการสื่อสาร กับสองสงครามการรบในเวทีโลก ซึ่งรัฐบาลต้องเร่งแก้ไขปัญหาเรื่องนี้โดยเร่งด่วน ไม่งั้นมันจะลามไปเรื่องอื่น ประเด็นที่สี่ก็คืออีกเรื่องที่จำเป็นต้องพูดตรงนี้เสียเลย ปัญหาเรื่องฐานทัพเรือ พังงา ที่ ทับละมุ ผมเรียนนะครับ จุดยืนของผม ผมสนับสนุน การพัฒนาศักยภาพของฐานทัพเรือพังงา เพื่อ เพิ่มศักยภาพในการปกป้อง อธิปไตย ชายฝั่งอันดามันของไทย และพร้อมสนับสนุนเรื่องนี้เต็มที่ทุกโอกาส แต่ สิ่งหนึ่งที่จะขอพูดก็คือ ประเทศไทย จะต้องไม่ยอมให้ชาติใด มาตั้งฐานทัพ ที่ท่าเรือทับละมุพังงา ที่ต้องพูดตรงนี้ก็เพราะว่า มันจะกลายเป็นการชักศึกเข้าบ้าน เกิดสงครามใหญ่เมื่อไหร่ ทับละมุ ท้ายเหมืองพังงา จังหวัดชายทะเล ฝั่งอันดามัน สุ่มเสี่ยงอย่างยิ่งที่จะกลายเป็นดินแดนกระสุนตก และนอกจากชักศึกเข้าบ้านผมเรียนเลยครับ ว่าได้ไม่คุ้มเสีย เพราะประเด็นนี้ จะเป็นประเด็นที่มีความอ่อนไหวอย่างยิ่ง ต่อการรักษาดุลยภาพความสัมพันธ์ระหว่างไทยสหรัฐและประเทศจีน เรื่องนี้ฝากรัฐบาลเก็บไปคิด แล้วก็เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่ ผ่านไปแล้วเมื่อทรัมป์ประกาศอัตราภาษี มันยังเป็นเรื่อง วันนี้ และอนาคตที่รัฐบาลต้องตระหนักในจุดยืนเหล่านี้ ประเด็นที่ห้าครับ ไม่ว่าผลในวันพรุ่งนี้หรือมะรืนในเวลาประเทศไทยก็ตาม ภาษีทรัมป์จะออกมาอย่างไร ผมขอย้ำสามเรื่องครับ เฉพาะสามประเด็นที่รัฐบาลต้องให้ความสำคัญและต้องทำประเด็นที่หนึ่งก็คือประเด็นที่รัฐมนตรีคลังได้พูดไปบ้างแล้วเมื่อสักครู่ ผมเห็นด้วย สนับสนุนและผมก็เตรียมมาพูดเรื่องนี้มาย้ำว่าเรื่องนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง เรื่องนี้ก็คือเรื่องที่ รัฐบาลจะต้องจัดการโดยเด็ดขาดกับการนำเข้าสินค้าต่างประเทศ เข้ามาในเขตฟรีโซน หรือเขตปลอดอากร เช่นที่แหลมฉบัง อ้างว่าเพื่อ ส่งต่อไปยังประเทศที่สาม แต่เอาเข้าจริง คือการ มีการลักลอบนำสินค้าเหล่านี้ออกมาแล้วมาแต่งชุดไทย ตีตรา Made in Thailand แล้วก็ส่งออกไปยังประเทศที่สาม ที่สหรัฐเขาขอให้ไทยดูแลเรื่องนี้นั่นแหละครับ ผมขอย้ำว่าผมเห็นด้วยแล้วกระทรวงคลังต้องเอาจริงครับ เพราะเรื่องนี้มันกระทบผลประโยชน์อย่างยิ่งโดยรวมของประเทศไทย นั่นคือมันจะทำให้ตัวเลขการส่งออกไปสหรัฐ โป่งเกินจริงเพราะสินค้าไทยไม่ได้ส่งออกไปสหรัฐ ร้อยหนึ่ง มันสวมสิทธิ์ซะแปดสิบ ยี่สิบเหลือจริงๆแปดสิบสมมุติว่าตัวเลขมันเป็นอย่างนี้และทำให้ตัวเลขเราได้ดุลการค้าสหรัฐสูงเกินจริงทรัมป์ก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเขาขาดดุลเราเยอะเขาก็ขึ้นภาษีกับเราเยอะสุดท้ายกรรมมันมาตกกับประเทศไทย แล้วคนที่ได้ประโยชน์ก็คือพวกที่ลักลอบ นำสินค้าออกจาก โกดัง ฟรีโซนหรือเขตปลอดอากร แล้วก็สมคบกับ ใครบางคน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่จะเป็นใครก็ตาม รัฐมนตรีคลังและรัฐบาลต้องไปจัดการเรื่องนี้อย่างจริงจังและอย่าให้มันเกิดขึ้นอีกเพราะถ้าพูดตรงๆมันก็คือการขายชาติทางเศรษฐกิจ และเรื่องที่สองที่รัฐบาลจะต้องทำก็คือว่า รัฐบาลจะต้องเผยแพร่ข้อมูลเมื่อสักครู่ผมเข้าใจได้นะครับ รัฐมนตรีคลังบอกว่าตกลงกับสหรัฐไปแล้วว่าจะไม่พูดรายละเอียดว่าเราให้อะไรเขามั่งเขาให้อะไรเรามั่งผมเข้าใจครับผมเคยเป็นรัฐบาลเคยเป็นรองนายกเคยเป็นรัฐมนตรีอะไรที่เป็นความลับถ้าเราปรารถนาดีต่อบ้านเมืองมันก็ต้องเป็นความลับแต่ถ้าเราจริงใจจริงจังเราก็ต้องเก็บไว้ เมื่อยังไม่ถึงเวลาอันสมควรแต่เมื่อภาษีประกาศแล้วหรือถึงเวลาอันสมควรรัฐบาลต้องเผยแพร่เรื่องนี้ครับ และต้องเปิดเผยให้ชัดเจนไม่อ้ำอึ้งปิดบังต่อไป ว่าเราเอาอะไรไปแลกกับสหรัฐบ้าง เพื่อให้คนไทยเจ้าของประเทศได้รับทราบแล้วก็เพื่อเตรียมรับมือกับสถานการณ์ที่มันจะตามมาอย่างรู้เท่าทัน และที่ ที่สำคัญก็คือว่า เพื่อเตรียมรับมือกับอนาคตด้วยเพราะ ผมคิดว่า ภาษีทรัมป์ครั้งนี้ มันอาจจะไม่ใช่ครั้งเดียว มันอาจจะมีทรัมป์ภาคหนึ่งทรัมป์ภาคสองทรัมป์ภาคสามตามมาก็ได้ใครจะไปเดาได้กับความคิดของประธานาธิบดีทรัมป์ นี่คือเรื่องที่สองที่จะต้องทำเรื่องสุดท้ายครับที่ข้อสามที่รัฐบาลจะต้อง จัดการ ก็คือ ขณะที่เราอภิปรายอยู่นี้ ผมไม่ทราบรัฐมนตรีคลังทราบหรือเปล่าแต่อย่างน้อยผมคนหนึ่งและพวกเราในสภาหลายคนก็คงยังไม่ทราบว่าผลมันออกมาอย่างไร แต่ก็คงคาดได้สามทาง ถ้าเราเอาภาษีเวียดนามเป็นตัวตั้งคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือหนึ่ง ภาษีเราโดนเรียกเก็บมากกว่าเวียดนามคือมากกว่ายี่สิบ กับสอง ประมาณยี่สิบบวกลบนิดหน่อย กับสามน้อยกว่ายี่สิบ แต่สิ่งหนึ่งที่ขอเรียนกับท่านประธานก็คือว่าไม่ว่ามันจะออกมากี่เปอร์เซ็นต์ ทุกภาคส่วนของไทยกระทบแน่นอน โดยเฉพาะคนตัวเล็ก เพราะฉะนั้นสิ่งที่ขอฝากก็คือ เอส เอ็ม อี เกษตรกร ข้าวพวกเราพูดกันเยอะแล้วผมไม่ซ้ำแล้วครับแต่ต้องยอมรับความจริงครับว่า วันนี้เกษตรกรขายข้าวได้เกวียนหนึ่ง หกพัน เจ็ดพัน แปดเดือนติดกันไทยส่งออกข้าว ติดลบ ตลอด รัฐบาลมีมาตรการอะไร นอกจากเยียวยาจากผลกระทบจากภาษีทรัมป์แล้วเพราะเราส่งข้าวไปตลาดสหรัฐอเมริกาเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับ เรากินตลาดข้าวในสหรัฐอย่างเดียว ห้าสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เราจะมีมาตรการอะไรออกมา ถ้ารัฐบาลประกาศไม่ประกันรายได้เหมือนที่ผมเคยทำ สองยาง ยางนี่เราก็ส่งออกไปตลาดสหรัฐ เป็นลำดับหนึ่งครับ ครองตลาดสหรัฐ สิบเก้าจุดสาม ก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งในห้าของตลาดสหรัฐ ยางที่ว่าคือยางล้อ ถ้ายางล้อขายไม่ได้ กระทบ ราคายางพาราในประเทศแน่นอน เดือนเมษาถ้าท่านประธานจำได้ย้อนกลับไปดู ทันทีที่บอกว่าทรัมป์จะขึ้นภาษียางขึ้นภาษีจากประเทศไทยซึ่งมียางอยู่ในนั้นด้วยเนี่ย ราคายางลงมาโลสิบบาทสิบกว่าบาทจนวันนี้ยังไม่ขึ้นเลยครับ แล้วถ้าเกิดภาษีทรัมป์ ประกาศออกมาจริงๆ เป็นลบ รัฐบาลมีมาตรการจะดูแลราคายางให้เกษตรกรชาวสวนยางอย่างไร มันสำปะหลัง บาทกว่ามานานแล้วครับวันนี้ถามสสเพิ่งขึ้นไปสองบาทหน่อยนึง ทำไมมันลงขนาดนี้ขณะเมื่อก่อนสามบาท ลงไปเพราะว่าจีนไม่ได้รับซื้อ เพราะว่า จีนซื้อมันไทยไปทำแอลกอฮอล์แต่ตอนนี้เขาใช้ข้าวโพดที่ปลูกในจีนทำแทนทำให้เราส่งออกไปจีนได้น้อยลงราคามันก็ตกรัฐบาลมีมาตรการอะไรในการแก้ปัญหาเรื่องนี้ผลไม้หมู ที่พวกเราพูดกันเยอะแล้วผมไม่ซ้ำแล้วครับรวมทั้ง เอส เอ็ม อี และพืชเกษตรตัวอื่น รัฐบาลจะมีมาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากคนตัวเล็กที่เป็นรูปธรรมจริงๆและครอบคลุมรวดเร็วชัดเจนอย่างไร นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่า คนไทยทุกคนก็ต้องการคำตอบนอกจากต้องการรู้ว่าภาษีมันจะเป็นอย่างไร สุดท้ายครับ ผมก็คนไทยคนหนึ่งครับ ผมอยากให้ประเทศไทยเสียหายน้อยที่สุด เช่นเดียวกับที่รัฐบาลคิดนะผมเชื่อไปอย่างนั้นเพราะไม่งั้นมันกระทบรัฐบาล และต้องการเห็นประเทศไทยได้ประโยชน์มากที่สุด ขอเป็นกำลังใจให้คนทำงานเพื่อประโยชน์ของประเทศทุกคนครับขอให้โชคดีครับขอบคุณครับท่านประธานครับ